นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยสิบสอง Witch ตัวที่สอง การวิวัฒนาการเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่ง เพราะในปัจจุบันนี้ฮวางซางและพรรคพวกก็ได้ค้นพบว่า ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ก็ตาม แม้กระทั่งซาดาโกะ สัตว์ประหลาดประเภทนี้ล้วนแล้วแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงจนแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆในระหว่างการวิวัฒนาการ และในเวลาเดียวกันก็ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่ามนุษย์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน จากประสบการณ์ที่พบเจอมากับตัวเองของฮวางซางและพรรคพวก หลังจากที่เขาค้นพบว่ามีการตื่นตัวของพลังเหนือมนุษย์แล้ว ไม่เพียงแต่ศักยภาพของพวกเขาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น อีกทั้งร่างทั้งร่าง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการจำ หรือว่าจะเป็นความสามารถทางด้านความคิด ก็ล้วนแล้วแต่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดว่า นี่เป็นวิวัฒนาการทั้งหมดอย่างแท้จริง เมื่อดูจากศักยภาพในตอนนี้ของวิชแล้ว สติปัญญาของมันก็ไม่ได้ต่ำต้อยแต่อย่างใด ดังนั้นการดักซุ่ม การทำให้เข้าใจผิด การหลบซ่อนตัวก่อนหน้านั้น แม้กระทั่งการใช้กรงเล็บสังหารของตัวเองในช่วงเวลาที่คับขันเมื่อสักครู่ มันจึงเลือกที่จะโจมตีจิตวิญญาณของตัวลั่วให้เกิดอาการหวาดหวั่น แล้วเปลี่ยนโอกาสเป็นเข้าสังหารตัวลั่วในครั้งเดียว เพียงแต่น่าเสียดาย ที่วิชนั้นประเมินตัวลั่วต่ำเกินไป ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวลั่วก่อนหน้านั้นแล้วก็ ต่อให้ตัวลั่วมีพลังชีวิตถึงสิบชีวิต ก็อาจจะไม่สามารถฆ่าวิชได้ แต่ตัวลั่วที่มีมือกระดูกในเวลานี้ไม่ใช่เด็กเมื่อวานซืนอีกต่อไปแล้ว พลังการโจมตีจิตวิญญาณของวิชอาจจะสร้างความหวาดหวั่นให้แก่ตัวลั่วได้ แต่กลับไม่สามารถสร้างความหวาดหวั่นให้แก่มือกระดูกที่มีพลังจิตวิญญาณข้างนั้นได้ วิชที่คิดว่าตัวลั่วไม่มีพลังในการเปลี่ยนมืออีกแล้ว ในชั่วพริบตาเดียวที่มันพยายามจะพุ่งเข้ามาฉีกร่างของตัวลั่วนั้น มือกระดูกข้างนั้นของตัวลั่วกลับไม่ได้ให้ความร่วมมือแต่อย่างใด กลับพุ่งออกมาด้วยความเร็วจนน่าตกใจ สุดท้ายก็เหมือนกับงูพิษที่สะสมพิษรอมาเนิ่นนานยังไงอย่างนั้น กรงเล็บกระดูกที่แหลมคมข้างนั้นก็ฟาดฟันใส่ตัวของวิชอย่างโหดเหี้ยมทันที เดิมทีวิชเองก็คิดไม่ถึงว่าตัวลั่วจะมาสามารถเปลี่ยนมือได้ทันท่วงทีภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ภายใต้สถานการณ์ที่ยังไม่ได้ทันเตรียมการรับมือ กรงเล็บอันแหลมคมบนมือกระดูกของตัวลั่วก็ได้เสียบลงไปบนใบหน้าของวิชตรงหน้าของตัวลั่วอย่างโหดเหี้ยมทันที มันได้เสียบลงไปบนดวงตาทั้งสองข้างและในปากท่ามกลางเสียงฉีกขาดที่น่าหดหู่ใจของมัน ไม่มีทาง มือยาวย่อมมีความได้เปรียบกว่าเห็นเห็น กรงเล็บกระดูกของตัวลั่วนั้นแหลมคมมาก บวกกับปากและดวงตาของวิชล้วนแล้วแต่เป็นจุดอ่อนที่อ่อนแอในด้านการป้องกันมาก ดังนั้นในเวลานี้จึงได้ถูกมือกระดูกของตัวลั่วเสียบเข้าโดยตรงจนเลือดสีม่วงสดจำนวนมากได้ทะลักออกมา เพียงแต่น่าเสียดายที่นอกเหนือจากมือกระดูกของตัวลั่วในเวลานี้แล้ว ร่างกายส่วนอื่นๆของเขาได้ตกอยู่ในสภาวะสั่นเทาและแข็งทื่อไปทั้งหมด ดังนั้น หลังจากที่โจมตีไปแล้วครั้งหนึ่ง มือกระดูกของตัวลั่วก็ไม่มีความสามารถที่จะถือโอกาสไล่โจมตีต่อ ตรงกันข้าม ร่างกายที่ไร้การควบคุมก็ยังได้รับแรงกระแทกจากตัวของวิชจนกลิ้งลงไปกองกับพื้นอีกด้วย ความเจ็บปวดที่แผ่ขยายมาจากดวงตาทั้งสองข้างและปากทำให้วิชตกอยู่ในสภาวะบ้าคลั่ง เขาคลุ้มคลั่งเหมือนกับหมาบ้ายังไงอย่างนั้น มันเที่ยวไล่กัดมือกระดูกของตัวลั่วอย่างบ้าคลั่งไปพลางพร้อมกับกวัดแกว่งกรงเล็บที่แหลมคมสับใส่ตัวลั่วไปพลางอย่างไม่หยุดหย่อน มือกระดูกของตัวลั่วในเวลานี้ได้เหยียดตรงอย่างสุดชีวิตทั้งๆที่ยังคงติดอยู่ในปากและดวงตาของวิชตัวนั้น เพื่อพยายามที่จะให้ตัวเองอยู่ห่างจากร่างกายที่เล็กกระทัดรัดของวิชตัวนั้นให้ได้มากที่สุด ดังนั้นกรงเล็บทั้งสองที่ทั้งสั้นและเล็กของวิชจึงไม่สามารถสัมผัสถึงตัวของตัวลั่วได้แต่อย่างใด ทำได้เพียงแค่ฟาดฟันลงไปบนแขนกระดูกของตัวลั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเท่านั้น จนกระทั่งเกิดเสียงดังก้องกังวานออกไป เป็นเวลาเดียวกับที่เลือดสดได้ทะลักออกมาเป็นจำนวนมาก สภาวะการต่อสู้ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่หยุดชะงักงันไปในทันที แต่ยังดี ที่ถึงแม้ว่าพลังจิตวิญญาณของตัวลั่วจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับฮวางซางก็ตาม แต่หลังจากที่ผ่านประสบการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาตั้งแต่เด็ก กลับทำให้พลังทางด้านจิตใจที่ตั้งมั่นแน่วแน่ของเขาเหนือชั้นกว่าคนทั่วไป ดังนั้นไม่นานตัวลั่วก็ได้สติกลับมาจากความหวาดหวั่นที่วิชสร้างขึ้น เฮ้ย มือกระดูกนี้มันช่างมีประโยชน์จริงๆในขณะที่มองไปทางดวงตาทั้งสองข้างและปากที่ถูกกรงเล็บตัวเองเสียบและจำกัดเอาไว้อยู่นั้น ไม่ว่าจะพยายามดิ้นรนยังไงก็ยากที่วิชจะสลัดให้หลุดพ้นได้ ใบหน้าของตัวลั่วจึงปรากฏสีหน้าเย็นชาออกมาในทันที หลังจากนั้นมือซ้ายของเขาก็ได้กวัดแกว่งกริชสีดำออกมาในชั่วพริบตาเดียว แล้วเตรียมจะถือโอกาสนี้จัดการวิชให้สิ้นซาก แต่ในตอนที่ตัวลั่วรู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังได้เปรียบกว่าอยู่นั้น ความรู้สึกถึงภัยอันตรายที่สามารถฆ่าชีวิตได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกลับปรากฏขึ้นมาในจิตใจของเขาอย่างฉับพลัน เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายที่สามารถฆ่าชีวิตได้ ตัวลัวที่ถูกวิชกดอยู่บนพื้นก็หันไปมองด้วยอาการแข็งทื่อ จากนั้นก็มองไปยังทางเดินในความมืดที่อยู่ไม่ไกลนัก หลังจากนั้น เสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างคับแค้นใจก็ดังขึ้น และแล้วก็มีเงาที่มีรูปร่างผอมโซและซีดเซียวไปทั้งตัวอีกตัวหนึ่งเดินออกมาจากทางเดินที่มืดมิดนั้น บัดซบเอ้ย เมื่อเห็นว่าเงาของเด็กผู้หญิงที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นราวกับกำลังหลงทางเดินออกมาจากความมืดอย่างช้าๆตัวนั้น ขนทั่วทั้งตัวของตัวลั่วก็ได้ตั้งชันขึ้นพร้อมกับอดที่จะสบถด่าทอออกมาไม่ได้ ยังมีวิชเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง อีกทั้งเมื่อดูจากท่าทางของวิชตัวนั้น ช่างเหมือนกับวิชตัวนี้อย่างกับแกะ ฝาแฝดเหรอ หรือเป็นมุกตลกที่เล่นอยู่ในหนังเรื่อง The Shining โรงแรมผีนรก สวรรค์ ท่านจะเล่นฉันให้ถึงตายเลยใช่ไหม ตัวลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับวิชตัวหนึ่งก็ถือว่าฝืนทนมากพอแล้ว แต่ตอนนี้ยังมีวิชอีกตัวหนึ่งปรากฏออกมาอีก ตัวลัวจึงแทบนึกถึงโอกาสที่จะรอดชีวิตออกไปจากตอนนี้ไม่ได้เลย และในเวลาเดียวกัน เขาก็เข้าใจในทันที ว่าทำไมก่อนหน้านั้นตำแหน่งการค้นหาของซุนจิ้นเจียและหวังเฟิงที่มีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่กลับตายลงติดต่อกันอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาสั้นๆ ในตอนแรกเริ่มพวกเขาคิดว่าวิชตัวนี้มีระดับความเร็วที่เหนือชั้นมาก แต่เมื่อเห็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ก็เข้าใจได้ว่า เพราะมีวิชสองตัวทำการออกล่าอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน สาเหตุที่วิชตัวที่สองไม่ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งนั้น นั่นเป็นเพราะว่าหวาดกลัวกับพลังการต่อสู้ที่หวางซางและพรรคพวกแสดงออกมา ดังนั้นหลังจากที่ตกลงกับวิชตัวนี้แล้ว มันจึงได้หลบซ่อนตัวอยู่ในความมืดรอโอกาสที่จะลงมือ โอกาสนั้น ก็คือตอนนี้แหละ ดูเหมือนว่าคนที่ต้องอยู่ในหลุมศพคงจะเป็นฉันแล้วล่ะ ในขณะที่มองไปยังวิชตัวใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้นมากำลังเดินเข้ามาใกล้ๆทีละก้าวทีละก้าว ตัวลั่วก็ได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆจากนั้นก็แสดงแววตาโกรธเคืองออกมาทางดวงตา แล้วกวัดแกว่งกริดออกไปอย่างโหดเหี้ยมโดยไม่ได้สนใจวิชที่ปรากฏตัวขึ้นมาใหม่แต่อย่างใด แล้วเสียบลงไปบนลำคอที่ละเอียดอ่อนของวิชตัวนั้นทันที ตาต่อตาฟันต่อฟันเลือดล้างด้วยเลือดชีวิตแลกด้วยชีวิต ในเมื่อต้องการจะช่วงชิงชีวิตของเขา จะไม่แลกด้วยสิ่งไหนเลยได้ยังไงกัน ความเป็นมาของกริดด้ามนี้ของตัวลั่วนั้นลึกลับมาก อาวุธสังหารต้นกำเนิดของควางซางก็ยังไม่สามารถสร้างผลกระทบให้แก่กริดด้ามนี้เลยแม้แต่น้อย ภายใต้สถานการณ์ของการระเบิดพลังทั้งหมดนี้กริดที่ทั้งแหลมคมและแข็งแกร่งด้ามนี้ก็ได้เสียบลึกลงไปบนลำคอของวิชก็ได้เสียบลึกลงไปบนลำคอของวิชท่ามกลางเสียงฉีกขาดอันน่าหวาดเสียวตัวนั้นในที่สุด หลังจากนั้น เลือดสดสีม่วงเข้มจำนวนมากได้ทะลักออกมาราวกับน้ำพุสาดกระเซ็นใส่ตัวของตัวลั่วไปทั้งตัว เมื่อวิชอีกตัวเห็นพี่น้องของตัวเองได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส มันจึงตกอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งในทันที จากนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความโกรธแค้นก่อนจะกระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าตรงเข้าไปหาตัวลั่วในทันที อ่ะน้องแมลงสาบ ยังมีใคร ลุงขอล่วงหน้าไปก่อนละกัน ในขณะที่มองไปยังวิชที่กำลังพุ่งตัวเข้ามา ตัวลั่วทำได้เพียงแค่อุทานอยู่ภายในใจเบาๆโดยที่ไม่ได้แสดงสีหน้าหวาดกลัวใดๆออกมา หลังจากนั้นก็ออกแรงเฮือกสุดท้าย กรงเล็บกระดูกที่เสียบลึกอยู่ในหัวของวิชก็เกิดการแข็งตัวเขาจึงออกแรงกวัดแกว่งกริดที่อยู่ในมือขวาขึ้นมาอย่างฉับพลันทันที ภายใต้สถานการณ์ของการออกแรงบังคับกรงเล็บกระดูกและกริดด้ามนี้ ลำคอที่ดูแข็งแรงแต่กลับเปราะบางของวิชตัวนั้นก็ถูกตัวลั่วฟาดฟันจนแทบจะขาสะบั้นเลยทีเดียว แม้กระทั่งกระดูกลำคอก็ยังเกิดเสียงกรอบแกรบของกระดูกดังออกมา หลังจากนั้น ร่างกายของวิชตัวนั้นก็เกิดอาการสั่นเทาอย่างรุนแรง ถึงแม้ว่าจะยังไม่ตาย แต่พลังในการดิ้นรนกลับอ่อนแอลงไปกว่าครึ่ง หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วตัวลั่วก็หลับตาลง รอคอยความตายที่กำลังมาถึง แต่ในขณะที่ตัวลั่วกำลังหลับตารอความตายหลังจากที่ทำให้วิชได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส แล้ววิชอีกตัวหนึ่งก็กำลังพุ่งเข้ามาสังหารตัวลั่วอยู่นั้น เสียงระเบิดอย่างรุนแรงเสียงหนึ่งกลับดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นดูเหมือนกับความมืดมิดในเส้นทางเดินนี้ก็พลันถูกแสงและเปลวไฟแผดเผาทำลายลงอย่างสิ้นซากจนมลายหายไปยังไงอย่างนั้น และในเวลาเดียวกัน เงาหนึ่งก็ได้พุ่งตัวออกมาจากเปลวไฟนั้นอย่างรวดเร็ว ฮวางซาง ฮวางซางมาได้ทันเวลาจริงๆ เจ้าเด็กน้อย หลังจากที่ใช้ยันโลกันทำลายจุดเชื่อมต่อลงฮวางซางก็เห็นภาพที่ตัวลั่วกำลังถูกวิชตัวหนึ่งกดทับไว้และเห็นวิชอีกตัวกำลังพุ่งตรงเข้ามาหมายจะเข่นฆ่าตัวเขาอยู่พอดิบพอดี แววตาจึงได้แสดงออกถึงความหนาวสถานแล้วรีบให้เจ้าเด็กน้อยส่งเสียงร้องออกไปทันที เจ้าเด็กน้อยและฮวางซางมีพลังจิตที่เชื่อมต่อกัน มันจึงย่อมเข้าใจความหมายของฮวางซางเป็นอย่างดี หลังจากนั้นเขาจึงได้อ้าปากแล้วส่งเสียงกรีดร้องแหลมออกมาในทันที หลังจากที่ได้กลืนกินเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เข้าไปเป็นจำนวนมากแล้ว ศักยภาพของเจ้าเด็กน้อยก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ภายใต้การระเบิดของพลังทั้งหมดของเขา เสียงกรีดร้องที่แสบแก้วหูนั้นก็เหมือนกับแรงสั่นสะเทือนยังไงอย่างนั้น และมันก็เกิดการระเบิดบนตัวของวิชตัวนั้นในชั่วพริบตาเดียวทันที ถึงแม้ว่าพลังจิตวิญญาณของวิชจะแข็งแกร่งมากและมีส่วนคล้ายคลึงกับเจ้าเด็กน้อย ด้วยเหตุนี้ มันจึงมีความสามารถในการต้านทานพลังสังหารของเจ้าเด็กน้อยก็ตาม แต่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวนี้ เขากลับเกิดอาการสั่นไหวไปทั่วทั้งตัวจนร่างกายกลายสภาพเป็นเชื่องช้าลง ตอนนี้แหละฮวางซางจึงถือโอกาสนี้ทำการวางเจ้าเด็กน้อยลงแล้วกวัดแกว่งมือขวาออกไป ยันโลกันใบหนึ่งได้พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็พุ่งตรงไปหาวิชด้วยความรวดเร็วทันที ยันโลกันซานหยิน ภายใต้การสนับสนุนของพลังเหนือธรรมชาติของฮวางซาง ยันโลกันซานหยินจึงได้แสดงพลานุภาพออกมาด้วยความเร็วอย่างน่าตกใจ ในชั่วพริบตาเดียวก็ร่วงหล่นใส่ตัวของวิชที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของเจ้าเด็กน้อยจนเคลื่อนไหวได้เชื่องช้าลงอย่างรวดเร็วแล้วจมหายเข้าไป วินาทีที่ยันโลกันซานหยินจมหายเข้าไปในตัวของ Witch นั้น เปลวไฟสีฟ้าที่ลุกโชนอย่างรุนแรงก็พลันปรากฏขึ้นบนตัว Witch อย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็โอบรอบตัวของ Witch ตัวนั้นไว้ นี่เป็นเปลวไฟซานหยิน ที่วิวัฒนาการมาจากยันโลกันซานหยิน